ชั้นให้แม่ดูดิ เสร็จยังมาปาเขาต่อชั้นให้แม่ดูดิมา ดูดิ นี่มาดูมาดูนี่มาดู อะไร อะไรนั่งลง ไม่เอาเลยขู่บังคับกินไม่ให้ฝันแม่จะดูของแม่นี่แม่อุตส่าห์ นี่มาเอฟมาเนี่ย ประกอบง่ายมากป้า ง่ายมากนิดเดียว ราคาเบาๆ ทำจากไม้พาสวูดนะคะ แม่โอซื้อของร้านนี้มา3 ชิ้นแล้วค่ะ <laughs> ทั้งโต๊ะที่เป็นถ้ำพาเพลินแล้วก็โต๊ะที่อยู่ซอกที่โต๊ะทำงานแม่โอวางต้นไม้นะแล้วนี่อีกชิ้นหนึ่ง เนี่ยเห็นกีบเก๋อันนี้จะไปวางแทน ตรงที่พาเพลินนอนอ่ะแล้วมันมีโต๊ะชั้นอยู่เห็นปะ มันจะได้เข้าล็อกได้มากกว่าอ่ะไปพอละไปกินกินกินอุ้ย วันวันมีแต่กินน่ะอยากกินแอปเปิ้ลค่ะเอานั่งลงแล้วเมื่อเช้าตื่นมายังเนี่ย ยังคะ พาเพลินอ่ะอ๋อแล้วโอเคไป นี่เสร็จละ เรียบร้อยเดี๋ยวไปตั้งแทนตรงหัวนอนตรงประตู นั่งลงนั่งลงได้ไหม นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆไม่โดดแม่อึบเป็นไง จะพาเพลินลงไปกินข้าว เข้าใจปะ เข้าใจไหมคะ เหรอเดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะแม่จะพาเพลินมากินสติ๊กนะ ไม่ฟังแม่ก่อนเหรอไม่เอาอ่ะสติ๊กอ่ะ ฟังก่อนฟังอธิบายก่อนฟังแม่อธิบายก่อน ทำไมอ่ะ หิวข้าวแล้วไม่ฟัง โอ้โหไม่ฟังจริงเหรอ อ่ะไปตุ๊กตารอไปตุ๊กตาตัวไหนลงไป ไปกินข้าวไปกินข้าวตุ๊กตาตัวไหนลงไปโอ้ยอย่าไปยืนสองขาอะไรขนาดนั้นไป ไปไปไปแล้วไปแล้วอย่ามายืนสองขาไปแล้วนี่ไง ไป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 เอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตาตัวไหน เอาตุ๊กตาตัวไหนเอาสิแม่จะเปิดประตูแล้วเอาไปกินข้าวไปกินข้าว ไปเชิญ ลงไปรอเลย ลงไปเลยนะค่อยๆไปเอาเจอลุงเล็กเจอลุงเล็กเจอลุงเล็กเดี๋ยวผ้าหลุดมานี่มานี่มานี่ไม่ต้องเข้าห้องพระลุงเล็กหนี <laughs> ลุงเล็กหนีเข้าห้องพระแล้วไปไปลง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  ไปเลยไปเลย อ่ะไปที่ถอยไปถอยไป ยังรอ นั่งรอ รอก่อนเลยเดี๋ยว รอนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เดี๋ยวดีๆโอ้ย ค่อยๆกินนะเที่ยวมาอยู่ไหนน้องหมาอยู่ไหน น้องหมาอยู่ไหนเอาน้องหมาขึ้นไปด้วย กินข้าวเสร็จ ขึ้นบ้านเลยค่ะอ่ะไปไปโอ้ช้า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 มามามาอย่าลูกปลาเข้าห้องน้ำมา แน่ โอ้ยเอาไป
ขึ้นบ้านเลยไม่อื้อก่อนเลย
ขึ้นเลยดูดิ
มาเพิ่มมาก่อนมาอื้อก่อนเร็ว
ไปอื้อก่อนเปล่า
มาอื้อก่อน
อื้อไหม ไม่ไปอื้อก่อนเหรอ ไปอื้อก่อนเปล่า <laughs> บอกแล้วว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จจะให้ก็คือให้เดี๋ยว นี่ขัดฟันหยุดก่อนรอ รอนะแม่ติดทีวีแล้วเนี่ย รอ รอมาทางนี้ดีกว่าอุ๊ยไม่อย่า นั่งลงตรงนั้น ห้ามลุกมาแล้วรออยู่หมองนั่น โอเค ไปไปเลย ไปแท้หมองใดก็ไปโลด